สระอาปาป้า มีช้างตัวใหญ่ ในกระเป๋าคุณป้า เฟสอะชอบไปทางลัดเฟสพูดไม่จบประโยคพูดไม่จบประโยคพูดเหมือนคุณครูเนี้ยปาปาป้า สระอาปาป้า มีแมวตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ในกระเป๋าคุณป้าน่ะ ไม่มีในกระเป๋าเลยมีหนูไปคุณป้าเลยมันต้องมีในกระเป๋าก่อน อ้าว
อุ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะลดาปาปาป้า
ตื่นเต้นใครเห็นเพิ่งจะเห็นอุ้ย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 
สระอาปาป้า
ปลาอาปลาป้า
มีปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่
ในกระเป๋าคุณป้า
ไหน
เออมันต้องมีในกระเป๋าด้วยไม่ใช่คุณป้าเลยมันไม่ได้ไปทางลัดพูดให้จบ มีผี
มีผี
ในห้องนี้
ในห้องนี้
ดูดีๆวิลดาไม่มีเสียงเลยกลัวผีเหรอ
ดูดี
มีผี
มีผี
เฮ้ยน่ากลัวมีผี
มีผี
ในห้องนี้
ในห้องนี้
ดูดีๆ
ดูดี
ผีตัวดำ
ๆผีตัวดำ
ผมยาว
ผมยาว
ดูหน้าขำผีตัวดำ
ดูหน้า
จำให้ดี ลุงมี
ไหนต่อเต่า
เสียงไม่มีแล้วลุงมี
น้องมี
แกเลี้ยงม้า
ไปเลี้ยงมา
โอ้โหมีเสียงระดาส่วนลุงมา
ไปลงมา
เลี้ยงกระบือ
เลี้ยงกระบือ
เจ้าหมา
เจ้ามา
นั้นแสนดื้อ
น้าแสงดื้อ
แต่กระบือ
แต่กระบือ
ฝึกปรือดี
ดี
ชาวบ้าน
ชาวบ้าน
เขาเล่าลือ
เขาเข้าลือ
เขาเล่าลือ
เขาเล่าลือ
ว่ามาดื้อ
มาว่ามาดื้อ
เพราะถูกตี
เพราะถูกตี
ลุงมา
ลุงมา
ค่อยพาที
คอยพาที
แต่ลุงมี
แต่ลุงมี
ดุเช้าเย็น
ดูเช้าเย็น
ไหนฮอนกฮูกตาโตอยู่ไหนวะฮอนกฮูกไม่ใช่นี่นี่ข้างล่าง
ตาโต
โอ้
ฝนตกพรำพรำ
ฝนตกคำคำ
พลำพลำ
คำคำ
พอพานลูกพอพานเนี่ยฝึกพูดเห็นไหมมันจะได้พูดชัดๆฝนตกพลำพลำ
โตพลำพลำ
อันนี้ก็ปั๊มปั๊มพลำพลำ แม่ดำกลางร่ม
แม่ดำกลางร่ม
ดูที่ใครพูดได้มั่งแกเดินก้มก้ม
แกเดินก้มก้ม
อยู่ข้างกำแพง
ข้างกำแพง
ศิลาพูดได้ไหมเนี่ยประเดี๋ยวแดดออก
ประเดี๋ยวแดดออก
แกบอกพ่อแดง
แกบอกพ่อแดง
ฉันไม่มีแรง
ฉันไม่มีแรง
หุบร่มให้ที
หุบร่มให้ที
หุบแบบนี้ลูกหุบเออหุบร่มไม่ใช่หุกร่มอ่ะ อบอบอบ
โอ้โอ้โอ้
กบเอ๋ย
กบเอ๋ย
ทำไมถึงร้อง <laughs> ทำไมต้องมีแสดงหน้าทางเลยกบร้อง เพราะท้องมันปวด
ปวด
ท้องเอ๋ย
ท้องเอ๋ย
ทำไมถึงปวด
แม่ถึงปวด
ท้องปวด
ท้องปวด
เพราะข้าวมันดิบ
ข้าวมันดิบ
ข้าวเอ๋ย
ข้าวเอ๋ย
ทำไมถึงดิบ
ข้าวมันดิบ
ข้าวดิบ
ข้าวดิบ
ทำไมไม่พูดล่ะ ข้าวดิบ
ข้าวดิบ
เพราะไฟมันดับ
เพราะไฟมันดับ
ไฟเอ๋ย
ไฟเอ๋ย
ทำไมถึงดับ
ไฟมันดับ
ไฟดับ
ไฟดับ
เพราะฝนมันตก
เพราะฝนมันตก
ฝนเอ๋ย
ฝนเอ๋ย
ทำไมถึงตก
ให้ถึงตก
ฝนตก
ฝนตก
เพราะกบมันร้อง
ถ้ากบมันร้อง
กบเอ๋ย
กบเอ๋ย
ทำไมถึงร้อง